จะอยู่กับรถแต่งที่ฐานล้อกว้างที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ ก็เอาไว้ใช้ลุยเอาไปตะกุยกันมันๆนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยเขาก็เป็นตัวท็อปที่สุดรุ่น Wildtrak ขับ สี่ ค่ะ สี Meteor Grey นะคะ มากับตัวชุดแต่ง Hawk ซึ่งตัวชุดแต่ง Hawk เนี่ยเขาทำสีเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งคันเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ แต่ตัวนี้เราสั่งพิเศษเลยค่ะ จัดทรงหน้า สาม หลัง สอง นะคะ ยกความสูงเพิ่มขึ้นไปบวกกับตัวล้อที่ใส่เป็นขอบ ยี่สิบสอง กับยาง สามสองห้า ที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ตัวรถเนี่ยจอยรีวิวไว้แล้วนะ สามารถไปชมคลิปย้อนหลังกันได้ค่ะ และคันนี้จอยก็จะพามาดูค่ะว่าเราได้ใส่ช่วงล่างอะไรเข้าไปนะคะ แล้วก็ล้อที่เราเห็นอยู่นี้เนี่ยเราลอง spacer เพิ่มขึ้นด้วยนะ ข้างละ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่จอยรีวิวไปนะ จอยรีวิวเป็น ร้อยยี่สิบสอง offset ลบยี่สิบสี่ นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ลอง spacer นะ ตัวนั้นเนี่ยความกว้างของฐานล้อเขาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วตัวล้อ offset ลบสี่สิบสี่ แบบนี้นะคะ ถ้าเราลอง spacer ไปข้างละ หนึ่งจุดห้า นิ้วแล้วเนี่ยความกว้างนะคะของล้อเนี่ยก็รวมอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด เซนนะ ก็เกือบจะเหยียบช่องจอดพอดีเลยค่ะ ก็จัดทรงมาแบบนี้เลย แล้วตัวล้อนะก็เป็นล้อของ American Warrior ค่ะ เป็นลายใบพัดนะคะ ปัด milling ขอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับคู่กับตัวยางแอม สามสองห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบสอง ค่ะ ก็เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็มีหน้ายางที่ใหญ่ด้วย ถ้าเกิดว่าพี่ๆใส่ล้อขอบ ยี่สิบสอง นะคะ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลย เปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนก ปรับองศาปรับมุม camber นะคะ แล้วก็เปลี่ยนโช้คเป็นตัว Profender สองจุดศูนย์ Monotube แบบที่มี sub tank ปรับ แปด ระดับด้วยค่ะ อันนี้จัดเต็มเลยนะ มาพร้อมกับตัวโช้คหลังที่เป็น สองจุดศูนย์ sub tank ปรับ แปด ระดับเหมือนกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าปรับได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะ ใครอยากจะได้ feeling ไหนเนี่ยจัดเลยค่ะ อยากได้รถสไตล์ดุๆหล่อๆแบบนี้โทรหาจอยเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก หก เก้า เก้า สาม มาออกรถไปลุยกัน